น้ำพริกหมูสับ สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาเราก็จะเป็นหอมเจียวกันเลยทีเดียวตอนนี้กำลังหอมมากๆเลยนะคะ วันนี้ Pinyada จะมาทำเมนูอะไร พอดีตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายนะคะ พอดีเออคิดไปคิดมาถ่ายแชร์ไว้ดีกว่านะ Pinyada จะทำเป็นน้ำพริกหมูผัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนหน้านี้ Pinyada ได้เจียวกระเทียมไปแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้น Pinyada ก็จะมาเจียวหอมให้พอแบบเหลืองๆค่ะเพื่อนๆค่ะ จากนั้นก็จะนำมาพักไว้ก่อน แล้วก็จะทอดพริกนะคะ ก็คือจะเป็นพริกเม็ดใหญ่เนาะ พอดีพริกแห้ง Pinyada หมดนะคะ เหลือแค่พริกเม็ดใหญ่ Pinyada ก็จะนำมาหั่นๆๆนะคะ แล้วก็จะนำไปทอดให้พอหอมค่ะ หลังจากที่เราทอดกระเทียมนะคะ หรือว่าเจียวกระเทียม เจียวหอม แล้วก็ทอดพริกเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาผัดพวกหมูสับให้มันสุกเนาะ เราจะใช้น้ำมันหรือว่าครีมที่ผัดเนี่ยต่อจากกระเทียมหอมแล้วก็พริกของเรานั่นเองนะคะ เพื่อให้มันเกิดความหอมเนาะในการผัดน้ำพริก หลังจากที่เราผัดหมูสับเนี่ยให้ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมะเขือเทศลงมาใส่ จากนั้นเราก็จะผัดมะเขือเทศนะคะ ให้สุกก่อนที่จะไปปรุงรสกัน ขั้นตอนนี้เราสามารถเปิดไฟแรงได้นะคะ เราจะรวนหมูสับกับมะเขือเทศให้เข้าที่นะคะ มะเขือเทศเนี่ยมันจะมีรสชาติทั้งเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มีเปรี้ยวปี๊ดเนาะ ซึ่งมะเขือเทศเนี่ย Pinyada ใช้มะเขือเทศลูกใหญ่ แล้วก็จะมีมะเขือเทศลูกเล็กๆค่ะ ใช้หมักเล่นนะ จะออกรสชาติเปรี้ยวนิดๆ พอผสมกันเนี่ยมันก็จะได้รสชาติที่เราต้องการค่ะ พอรวนไปสักพักนะคะ Pinyada ก็จะใส่น้ำเข้าไปนะคะ จากนั้นก็จะตุ๋นต่อให้มะเขือเทศเนี่ยเขาสุกได้ที่นะคะ แล้วก็เข้ากับหมูสับนั่นเองค่ะ ตอนนี้น้ำพริกของเราก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ หมูสับกับมะเขือเทศ เพื่อนๆว่ามันคุ้นๆไหม <laughs> ทีนี้เราจะมาปรุงกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะปรุงเนี่ยเราจะชิมก่อน เพราะว่าในหมูสับที่เนี่ยที่เยอรมันเนี่ยส่วนมากเขาจะมีเป็นแบบผสมมา แต่วันนี้ที่ Pinyada ได้มาคือเป็นแบบผสมเกลือแล้วก็พวกพริกไทยดำมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมด้วยนะคะ Pinyada ก็จะชิมน้ำก่อนว่าควรจะเติมอะไรนะคะ เราใช้เป็นน้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อน หรือว่าน้ำตาลปึก น้ำตาลมะพร้าวนั่นแหละค่ะ โคคุซุกะนะคะโคคุซุกะ ใส่ไปสักพอประมาณนะคะ แล้วเราก็ จะใส่เกลือเพิ่ม ซึ่งเกลือเนี่ย Pinyada จะใช้เป็นเกลือฮิมาลายานะคะตัวนี้ อันนี้นะคะจะเป็นเกลือ ลักษณะแบบนี้ ใส่ไปสัก ครึ่งช้อนชาหยิบมือค่ะเพื่อน ประมาณ ครึ่งช้อนชาหรือว่าประมาณหยิบมือ แต่ว่าใครชอบเค็มชอบเปรี้ยวอะไรเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้ คือสูตรนี้ถ้าไม่มีมะเขือมะเขือเทศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้น้ำ เอ่อ น้ำมะขามเปียกได้นะคะเพื่อนค่ะ เค็มกับหวานเนี่ยพอได้แล้วนะคะ Pinyada ก็จะเพิ่มเป็น ผงนัวลงไปชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ นี่นิดนึง ใส่คนอร์นิดนึง ไม่ใช่คนอร์ค่ะรสดีเนาะรสดีรสไก่ คนเลยให้เข้ากัน Pinyada Pinyada รู้สึกว่ามันจะยังไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะคะเพื่อน Pinyada จะใส่เป็น น้ำมะเขือเทศไปด้วย ketchup หรือว่ามะเขือซอสมะเขือเทศนั่นเอง Pinyada จะใส่ไปด้วยนะสูตร Pinyada นะแล้วแต่ใครนะอยากให้น้ำมันข้นๆนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้ หมูกับมะเขือเทศแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยจะเข้ากันได้ที่แล้วนะคะเพื่อนค่ะ อันดับสุดท้าย Pinyada ปิดไฟเลยนะคะแล้วก็จะนำหอมกระเทียมแล้วก็พริกเนี่ยที่เราทอดไว้นะคะมาใส่ได้เลย นี่ จากนั้นก็จะโคเลทุกอย่างให้เข้ากัน มือหนึ่งถ่ายนะมือหนึ่งทำ <laughs> ขออภัยในความภาพแบบ ไม่ smoothie เท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค่อยเป็นมือโปรเท่าไหร่นะ Pinyada นี่ก็จะมีพริกมีหอมมีกระเทียมเนาะเพื่อนเนาะมันเป็น ใส่ขั้นตอนสุดท้ายแต่ว่าเราจะไม่จบแค่นี้นะ Pinyada ว่ามันยังเปรี้ยวไม่กลมกล่อมเท่าไหร่จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วย จากนั้น ผู้หญิงผู้มีหน้าตาดีและเผ็ดร้อนเราก็จะใส่พริกป่นลงไปอีกค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นน้ำพริกหมูสับนะจ๊ะ เพิ่มความเผ็ดความหอมความอร่อย สำหรับพริกทอดเม็ดใหญ่มันก็คือเป็น texture เนาะก็คือเป็น เหมือนกับว่า ใส่ให้มันดูว่ามีอะไรอะไรนะ <laughs> ผัดได้ที่ละพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันเลยจ้ะ น้ำพริกหมูสับของเราก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นลักษณะของ ผักที่เราจะทานด้วยวันนี้ Pinyada มีผักแค่ผักสลัดนะคะก็จะทานแค่กับผักสลัดเราสามารถทานกับ หอมสดมะเขือแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าไม่ก็ขมิ้นขาวนะคะ ข้าวสวยก็พร้อมแล้ว ไปรับประทานกันได้เลยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่แวะมารับชมคลิปนี้ หวังว่าจะสร้างความสุขให้กับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กับเจ้าบ้านด้วย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ